สวัสดีค่ะสำหรับคนที่กำลังรู้สึกไม่มั่นคงนะคะไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ที่เราอยู่มีคำถามมากมายเลยว่าเอ๊ะคนรักของเราเนี่ย เขาสนใจเราไหมเรามีค่ากับเขาไหมเขารักเราไหมเราจะคู่ควรกับเขาไหมเขาจะมารักเราจริงๆหรอเราโอ้มีคำถามมากมายเลยใช่ไหมคะถ้าสมมุติว่าเราย้อนกลับมาดูจริงๆเนาะว่าการที่เรามีคำถามมากมายอย่างเงี้ยเราก็แบบ คิดตลอดเวลาว่าเอ๊ะที่เขาโทรไม่โทรมาเขาไม่ message มาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า เราไม่ได้มีคุณค่ากับเขาหรือว่าเขาไม่ได้รักเราหรือเปล่าหรือเราว่าจะดีพอสำหรับเขาไหมนะคะลึกๆแล้วอะค่ะเรากำลังรู้สึกว่าเราอะไม่ดีพอ นะคะ จริงๆแล้วความรู้สึกว่าเราไม่ดีพอเนี่ย มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนเนาะเนื่องจากมนุษย์เราเนี่ยค่ะเป็นสัตว์สังคมนะเราต้องการได้รับการยอมรับได้รับความรักเริ่มตั้งแต่ตอนที่เราเป็นเด็กเลยเนาะเราเนี่ย ไม่มีทางที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เนาะเราจะต้องแบบเหมือนกับให้คนที่เลี้ยงดูเราซึ่งส่วนมากก็จะเป็นพ่อกับแม่ของเราเนาะในการที่จะทำไมคะ ให้ความรักความอบอุ่นปกป้องเราจากภัยอันตรายเมื่อตอนเราเป็นเด็กเนาะเพื่อให้เราเติบโตได้ถ้าสมมุติว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อแม่พ่อแม่ให้ความรักความอบอุ่นแบบเราแบบไม่มีเงื่อนไขใช่ไหมคะเราก็จะรู้สึกว่าตัวเรามีคุณค่าเราก็จะเชื่อใจโลกใบนี้ว่าโลกใบนี้ปลอดภัยเนาะทำให้เราเนี่ยสร้างความสัมพันธ์เรารู้ว่าอ๋อเราได้รับความรักแบบเนี้ย นี่คือกระจกของสะท้อนของเราเราเรียนรู้รูปแบบความรักที่ดีใช่ไหมคะเราก็จะแสดงกับคนอื่นได้เพราะว่าเรารู้จักมัน ในขณะเดียวกันค่ะคนที่เขา เติบโตมาแบบขาดความรักหรือมีความรักแบบมีเงื่อนไขเช่นถ้าไม่ทำแบบนี้นะ จะไม่ได้ความรักถ้าเป็นแบบนี้นะ จะทิ้งจะไม่โอเคหรือแบบถูกเลี้ยงแบบทิ้งๆขว้างๆโดนตีโดนกระทำตลอดโดยที่แบบมีเงื่อนไขตลอดว่าเขาจะได้การยอมรับก็ต่อเมื่อเขาเป็นบางสิ่งบางอย่างในแบบที่คนรักพึงพอใจเนี่ยค่ะเขาก็จะมีความรู้สึกไม่มั่นคงตลอดเวลาว่าเฮ้ยเขาจะเป็นตัวของเขาเองได้หรือเปล่า เนาะแล้วก็ การที่เขาไม่ได้แบบมันได้รับการดูแลเอาใจใส่เนี่ยมันจะทำให้เขาแบบเหมือนกับไปเจอภัยอันตรายแล้วเขาก็รู้สึกแม้แต่ คนที่เขารู้สึกไว้ใจตลอดไว้ใจมากๆรักเขามากๆเนี่ย ยัง ไม่ได้แบบ รักเขาหรือว่าให้ความอบอุ่นปลอดภัยกับเขาเลยใช่ไหมคะทำให้เขาไม่มีความเชื่อใจกับคนอื่นเหมือนกัน นะคนแบบนี้ก็เลยทำให้แบบเหมือนพอโตขึ้นไปเนาะเขาก็จะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วอ่ะ การที่คนคนหนึ่งจะรักเราได้จะชอบเราได้เนี่ยเราจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ตอบโจทย์เขาเราจะต้องแบบโอเคกับเขาแล้วบางทีตัวเราอาจจะไม่มีคุณค่าที่จะทำให้เขารักเราจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยแหละค่ะเป็นที่ไปที่มาของความที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราดีพอหรือเปล่า เรามีคุณค่าพอหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วนะคะแพรอยากบอกทุกคนว่าทุกๆคนนะคะมีคุณค่าคู่ควรกับการเป็นที่รัก และคุณค่าของเราเนี่ยไม่ได้ถูกลดลงเลยนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรานะคะ เรามีความสามารถมากพอคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มมีคำถามแบบนี้นะคะถ้าเรากลับมาบอกตัวเองว่า เรารู้สึกแบบนี้เพราะอะไรเรากำลังมีความเชื่อแบบนี้อยู่ใช่ไหมเราก็บอกตัวเองเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราค่ะบอกว่า เรามีคุณค่าเราคู่ควรกับความรักและสิ่งที่ดีที่สุดเสมอสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ